สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับ คลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักประจำเดือนมีนานะครับ เป็นครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคมถึง 31 มีนาคมสำหรับผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันศุกร์ครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไพ่ที่ใช้นะครับ จะเป็นไพ่ ไม่ใช่ไพ่จะเป็นไพ่พรหมญาณนะครับ ไพ่พรหมญาณนะ ชุดที่ผมใช้จะเป็นไพ่พลาสติกนะครับ นะเป็นไพ่พลาสติกงอได้อย่างนี้เลย นะครับ นี่นะกล่อง โอเค นั้นก็ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่เกิดวันศุกร์ หรือเปล่าใช่วันศุกร์นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้าง ขออนุญาตเลือกไพ่สักครู่หนึ่งนะครับ เรียงไพ่สักครู่นะครับ โอเค12ใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เบื้องต้นวาสนาได้เป็น พระวิษณุกรรมนะครับใบนี้ พระวิษณุกรรมในตำแหน่งของวาสนาก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เรารู้สึกอึดอัดและกดดันนะครับเราอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกันในทุกๆเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาทุกทางย่อมต้องมีทางออกนะครับปัญหาทุกทางย่อมต้องมีทางออกต้อง อาศัยความรู้สึกความอดทนนะครับนะต้องมีความอดทน มีความแน่วแน่มีความตั้งมั่นนะครับค่อยๆแก้ไขกันไปนะครับสำหรับผู้ที่มีปัญหานะครับพระรัศมีในตำแหน่งของการเงินนะครับ พระรัศมีในตำแหน่งของการเงินก็ต้องบอกว่าการเงินของคุณ หมุนเวียนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมีรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องใช้เงินอย่างพอเพียงคุณอาจจะรู้สึกกดดันตัวเอง หนี้สิ้นเดือนนี้จะไปหาที่ไหนมาจ่ายหรือว่าเงินที่หมุนเวียนอยู่จะได้เงิน ทุนกลับมาไหมยังมีกำไรมากไหมยังมีความลังเลใจอยู่ยังมีความวิตกกังวลค่อนข้างที่จะสูงเพราะฉะนั้นคุณต้องตัดในเรื่องของตรงนี้ออกไปแล้วพยายามทำมันให้ดีที่สุดนะครับทำมันให้ดีที่สุดหมายถึงการทำงานนะครับนะจากตรงนี้พยายามหารายได้เข้ามาหลายๆทางนะครับพยายามหารายได้เข้ามาหลายๆทางต้องตัดในเรื่องของความลังเลก็ออกไปนะครับแล้วจะต้องมีความขยันขันแข็งมีความแอคทีฟในเรื่องของการทำงานทุกอย่างอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของเงินทุนถ้าเกิดคุณไม่มีเงินทุนคุณลองไปศึกษาดูว่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับจากตรงนี้ ว่าเราไม่มีเงินทุนเราสามารถทำอะไรได้บ้างจากตรงนี้ นะมันจะสามารถช่วยให้คุณแก้ไขเงินอาจจะต้องมีเข้ามามากกว่า1ทางนะครับในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานเทพจันทร์ งานในเทพจันทร์เนี่ยไพ่ใบนี้คุณอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของการตัดสินใจ ที่ดีนะครับอย่าเพิ่งรีบหรือด่วนตัดสินใจอะไรอย่างรวดเร็วนะครับค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไขไปใช้เวลาให้มันมากที่สุดเท่าที่มันจะทำได้นะครับใช้เวลาแล้วค่อยตัดสินใจในจังหวะสุดท้าย ขออภัยนะครับค่อยมาตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายคุณจะสามารถทำได้ดีความรู้สึกที่คุณเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยคุณต้องทลายมันออกให้ได้นะครับ จัดการมันออกให้ได้แล้วเพิ่มในเรื่องของความแอคทีฟของคุณเข้าไปให้มากกว่านี้นะครับงานของคุณมันถึงจะเดินไปได้ด้วยดีนะครับกับเพื่อนร่วมงานกับลูกน้องยังไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีการติฉินนินทามีการยุแยงตะแคงรั่วมีการแทงข้างหลังนะครับก็อย่างที่ผมบอกไพ่บริวารเนี่ย มันเป็นไพ่ใบนี้เป็นไพ่ทรยศหักหลัง เพราะฉะนั้นเพื่อนร่วมงานคนนู้นคนนี้มาพูดอะไรเราไม่ต้องสนใจฮะนะครับเราอยู่กับตัวเราไปนะครับเราอยู่กับตัวเราไปแล้วก็ ทำตามที่เราต้องการนะครับจากตรงนี้ ทำตามที่เราต้องการสามารถลุยทำได้เลยนะครับถ้ามีปัญหากับเจ้านายคุณอาจจะต้องเสนอตัวไปช่วยจัดการจัดแจงปัญหาต่างๆให้เร็วที่สุดนะครับมันถึงจะดีนะ เราปรับที่ตัวคนอื่นไม่ได้เราต้องไปแก้ที่ตัวเราเองนะครับจากตรงนี้ ในเรื่องราวของความรักความรักหนุมานกับเบญจกายถ้าเกิดคุณมีความรัก แล้วคุณยังโสดอยู่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับอาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยหมาหยอกไก่นะครับเตาะไปเรื่อยอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าตัวคุณไปเตาะเขาไปเรื่อยอย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณจะตกลงปรงใจอะไรกับใครดูให้ดีเพราะว่าไพ่ข้างบนเป็นไพ่โมลาคุณต้องดูให้ดีว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า นะครับมีชนะติดหลังอะไรมาบ้างไหม ใช้เวลาคุยกันให้นานสักหน่อยนะครับเพื่อที่ว่ามันอาจจะหวานหอมชื่นในตอนช่วงแรกๆแล้วมันมามีปัญหาในช่วงตอนหลัง หรือเหมือนกับถ้าทั่วไปก็จะบอกว่าช่วงโปรโมชั่นนะครับ ระวังในเรื่องของการหมดโปรโมชั่นนะครับสำหรับคนที่โสดอยู่สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วนะครับจากตรงนี้ไปไพ่เนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งลดทิฐิของตัวคุณเองลงนะครับจากพญาราชสีห์ในใบข้างๆลดทิฐิของตัวคุณเองลงนะครับพยายามเอาอกเอาใจคู่ครองคนรักบ้างนะครับอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับมันจะทำให้ความรู้สึกเบื่อหน่ายเนี่ยค่อยๆดีขึ้นคุณควรที่จะกระชับความสัมพันธ์ให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับอย่า เหมือนกับว่าทำตัวเหมือนอยู่คนเดียวนะครับจากตรงนี้คุยกันให้ดีนะครับจากตรงนี้ ความเบื่อหน่ายของคุณก็จะ คลี่คลายได้มากยิ่งขึ้นถ้าเกิดว่าแฟนให้เงินมาสักก้อนหนึ่งผมว่าคุณก็น่าจะมีความสุขได้ดีนะครับเราอาจจะใช้เงินไปคอยแก้ไขปัญหาต่างๆตรงนี้ก็ได้นะครับลองดูส่วน เดี๋ยวตรงนี้12ใบไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเพิ่มเติมว่าสิ่งดีๆที่จะเข้ามานะครับในเรื่องของการเงินนะครับ ทศกัณฐ์ออกรบพระพิรุณพระแม่ปราวตีสิ่งที่คุณรอคอยมาเนี่ยในเรื่องของการเงิน มันก็จะมีคนหยิบยื่นจังหวะหรือหยิบยื่นโอกาสให้กับคุณนะครับอะไรที่รู้ว่าเป็นไปไม่ได้คุณอย่าไปฝืนทำมันนะครับนะอย่าไปฝืนทำมัน นะอย่าไปฝืนทำแล้วก็ปัญหาที่ยุ่งเหยิงอยู่ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายหรือว่าจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินของคุณก็ดีนะครับจากตรงนี้ ส่วนในเรื่องของ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการเงิน ความไม่เที่ยงเทพศุกร์พระพิฆเนศถ้าเกิดคุณมีเงินอยู่แล้วอันนี้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับควรใช้จ่ายอย่างพอเพียงนะครับประหยัดไว้บ้างไม่ใช่ว่าอยากได้อะไรก็ซื้อนะครับแล้วก็อย่าใช้เงินเสพสุขมากจนเกินไปนะครับใช้แบบพอเพียงนะ มีโชคมีลาภไหมนะครับครึ่งเดือนหลัง4ใบกันไปเลย5ใบกันไปเลยนะครับ โอ้โชคลาภมีนะครับพระแม่นางกวัก นะครับต้องบอกโชคลาภมานะครับนี่นะ ในนี้ไพ่การเงินก็เป็นพระรัศมี ไพ่ความสุขความสมหวังก็เป็นพระแม่นางกวักเปิดมาใน3ใบก็ยังเป็นพระแม่นางกวักมาอีกเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าโชคลาภมีนะครับนะโชคลาภมีค่อนข้างที่จะดีเลย นะครับไม่ต้องคิดมากนะครับจะเป็นตัวที่คุณหมายปองไว้นั่นเองนะครับ นะจะเป็นสิ่งที่คุณหมายปองไว้อย่างนี้ก็ได้โชคลาภทายว่ามีนะครับอย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไปนะ ส่วนในเรื่องของการงานสิ่งดีๆที่จะเข้ามานะครับในเรื่องของการทำงาน อสุรินราหูราชสีห์ไกรทองปราบชลวัน ตรงนี้เนี่ยสิ่งดีๆที่จะเข้ามาผมอธิบายทีละใบอสุรินราหูราชสีห์ไกรทองปราบชลวัน3ใบนี้เนี่ย hard case ทั้งหมดเพราะฉะนั้นในเรื่องของความอึดอัดของคุณคุณก็จะมีในเรื่องของการคลี่คลายนะครับได้มีการดีเบตกันได้มีการเคลียร์กันนะครับแต่ตรงนี้แต่เวลาคุยกันคุณอาจจะต้องลดทิฐิของตัวคุณเองลงบ้างนะครับคุยกันแบบสันตินะครับสิ่งดีๆก็จะเข้ามานะครับในเรื่องของการงาน ส่วนสิ่งที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานนะครับพระรามกับนางสีดาพระเกศมงคลพระนางสุรสวดี3ใบนี้เนี่ย พระเกศมงคลถ้าเกิดคุณทำดีนะครับมันก็จะได้ผลดีแต่ถ้าเกิดคุณทำไม่ดีผลที่มันจะย้อนกลับมาหาคุณเนี่ยมันจะรุนแรงมากเป็น2เท่าเพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวัง คุยได้ปรึกษาอย่าพยายามปรึกษากับเพื่อนร่วมงานมากจนเกินไป คุณต้องปรึกษากับคนที่คุณรู้ใจจริงๆนะครับเพราะว่าในไพ่ของบริวารนะไพ่บริวารของเราเนี่ย ใบนี้ โมลาเนี่ยเป็นไพ่หักหลังเพราะฉะนั้นเวลาคุณไปปรึกษาอะไรกับใครความลับของคุณจะถูกรั่วไหลออกไปนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการปรึกษากับคนอื่น นะแล้วก็มีระเบียบวินัยกับการทำงานนะครับ ทำงานให้มันตรงต่อเวลานะครับทุกอย่างก็จะได้ลงตัวนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับคนที่โสดอยู่ความรักของพวกคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ใบเดียวกันเลย นะ แปลกแต่จริงนะครับหนุมานกับเบญจกายนะครับวิรูปักษ์แล้วก็ หนุมาน3ใบนี้เนี่ย ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกฮะใบนี้มันเป็นไพ่ชั่วครั้งชั่วคราวเพราะฉะนั้นอาจจะมีคนเข้ามาพูดหมาหยอกไก่นะครับมาเตาะหรือว่าคุณไปเตาะเขาทั้งนี้ทั้งนั้นคุณยังมีความหวาดระแวงจากใบกลางที่เป็นวิรูปักษ์อยู่นะครับ กลัวว่าคนที่เข้ามาพูดคุยหรือว่า คนที่เราไปเข้าไปเจอเนี่ยจะเจ้าชู้หรือเปล่าเพราะหนุมานค่อนข้างที่จะเจ้าชู้นะครับจากตรงนี้ต้องดูให้ดีแล้วก็ใน12ใบมันมีโมลาโผล่ขึ้นมาต้องระมัดระวังการเข้าไปเป็นมือที่3ของคนอื่นด้วยนะครับสำหรับคนที่โสดนะสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับมีความรักอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วพระพฤหัสบดีพระพิรุณ พระแม่อุมาจากตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกคุณต้องลดทิฏฐิตัวของตัวคุณเองลงปัญหาที่มีอยู่มันจะค่อยๆคลี่คลายแล้วมันจะดีขึ้นนะครับนะพยายาม หาที่ปรึกษานะครับเข้าไปคุยกับเพื่อนก็ได้นะครับให้เขาเข้าไปพูดคุยให้อย่างนี้ก็ได้แต่เพื่อนของเรามันยังเป็นไพ่ที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไปคุย เพื่อนก็อาจจะนำพาเขาเรียกว่าไงนำสื่อที่เราสื่อไปเนี่ยไปสื่อสารกับคนอื่นนะครับไปบอกต่อไปบอกกล่าวกับคนอื่นมันอาจจะ เข้าใจผิดกันไปในอีกแนวหนึ่งก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเลือกคนที่ปรึกษาสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องราวของความรัก โอเคนั่นก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับในเรื่องของการเงินพระลักษมีผมว่าไม่ค่อยมีปัญหานะครับในเรื่องของการเงินแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายสูงนะครับเพราะฉะนั้นใช้จ่ายอะไรต้องระมัดระวังนะครับหมุนเวียนเงินให้ดีอย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไปทำอะไรให้คิดเยอะๆนะครับถ้าจะลงทุนทำอะไรให้เห็นแบบ ที่มันเห็นผลประโยชน์แล้วถ้าเกิดคุณจะหา partner ที่จะทำงานสักคนหนึ่ง ไพ่ช่วงนี้ยังไม่อยากจะให้ลงทุนคู่กับใครสักเท่าไหร่นะครับ นะยังไม่อยากจะให้ลงทุนอยากจะให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนนะครับช่วงนี้เพราะว่าบริวารมันเป็นไพ่ที่ไว้ใจไม่ได้บวกกับใบสรุปเรามันเป็นไพ่ของการเบื่อหน่ายแล้วก็ร่วมหุ้นกับคนอื่นมักจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าร่วมหุ้นกับใครตัดสินใจให้ดีถ้าเกิดหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับตัดสินใจให้ดีคิดให้นานๆนะครับคิดให้รอบคอบนะครับ ส่วนคู่ครองคนรัก อย่างที่บอกไปหนุมานกับเบญจกายเนี่ยเป็นไพ่ชั่วครั้งชั่วคราวดูให้ดีนะครับนะมันอาจจะเข้ามา สุกงอมนะช่วงตอนนี้นะครับแต่ก็ต้องดูให้ดีนะครับระมัดระวังไว้สักนิดหนึ่งฝากไว้ประมาณนี้นะครับสุขภาพให้ระมัดระวังในเรื่องของการปวดหลัง นะครับ โอเคนั้นก็ประมาณนี้ โรคหัวใจก็ได้นะครับใบนี้อ่ะประมาณนี้ ขอบคุณมากเลยครับอ้ออย่าลืมถ้าเกิดใครดูมาถึงตอนนี้นะครับผม ดูดวงฟรีให้1คำถามนะครับไพ่ของผมเนี่ยมีทั้งหมด67ใบ นะครับ67ใบก็ขอให้เพื่อนๆ Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็ ผมไม่เขาเรียกว่าไงไม่บังคับแล้วกันนะครับไม่ต้อง Subscribe หรืออะไรก็ได้แต่ว่าถ้า Subscribe ก็จะดีมากนะครับก็ดูดวงให้ฟรี1คำถามนะครับไพ่มี67ใบนะครับคุณสามารถเลือกมาทั้ง3ใบต่อ1คำถาม ดูให้ฟรี1คำถามนะครับคำถามขอให้เจาะจงเฉพาะสโคปให้แคบที่สุดนะครับไพ่ไม่ได้บอกว่าอะไรสักเท่าไหร่แต่ว่าคุณต้องสโคปให้แคบเพื่อที่ให้ผมจะได้อ่านคำถามอ่านคำตอบให้กับคุณได้ดีมากที่สุด นะครับควร ควรสโคปคำถามให้แคบ นะฝากไว้ประมาณนี้ถ้าเกิดใครชอบคอมเมนต์กันลงมาได้เลยนะครับถามกันมาได้เลยนะครับคนละหนึ่งคำถาม ก็ฝากไว้ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ อีกสักครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ